แล้วก็เป็นนายกปีแรกแล้วก็ดูฉายาฟังฉายาแล้วเป็นไงบ้างคะ
แพทองโพยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
เหรอคะ
เราเป็นแพทองแพดเรา iPad เราไม่ได้ใช้โพยเราใช้
ค่ะ
iPad ทำไมเป็นโพยอ่ะเพราะเขากระดาษใช่ไหม
เขาอาจจะมองว่าคือข้อมูลอยู่ใน
<laughs>
iPad แล้วก็ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แซวเล่น จะปีใหม่แล้วสดใสหน่อยอย่าเครียดกันมากสดใสหน่อยนะใส่เสื้อสีสันมาไหม
ค่ะ ก็ ค่ะไม่โกรธกันเนาะ
มีความสดใส ไม่โกรธโอ้ยไม่โกรธค่ะโกรธอะไร
โอเคค่ะ ค่ะ
รัฐบาลพ่อเลี้ยง
ค่ะ เป็นไงคะเหมือนว่าพ่
ไม่โกรธเลยค่ะ
อส่งพ่อแบบว่า
พ่ออะไรนะ
ส่งพ่อส่งตลอดเหมือนกับว่า แบบ อาจจะเรื่องการทำงานหรือเรื่องอะไรให้แนวทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่กะเอา snap เอาช็อตพลาดหรือเปล่าเมื่อกี้
อืม ค่ะ
เราคิดว่าเป็นเรื่องดีนะคะเขาก็คุณพ่อมีประสบการณ์เนาะส่งเสริมกันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็ตอนเศรษฐกิจยุคคุณพ่อก็ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าบางอย่างที่มันปรับใช้กับยุคนี้ได้อย่างเงี้ยก็ยิ่งดีใช่ไหมคะเราก็ต้องหัดมองมุมที่มันดีบ้างเนาะเราแบบจะไปมองมุมที่มันต้องเป็นดราม่าต้องทะเลาะกันต้องอะไรเงี้ยเหนื่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะชีวิตทุกคนแบบทำงานมาทั้งปีแล้วหมดตอนนี้เป็นหมด ต้อง happy แล้วว่าเราทำงานมาปีนึงทุกคนนะคะแบบ ผ่านไปแล้วปีนึง happy อะไรบ้างมีความสุขกับเรื่องอะไรบ้างภูมิใจในตัวเองเรื่องอะไรบ้างนะคะให้ทุกคนคิดแบบนี้แล้วกันแล้วก็อยากจะปรับปรุงอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่าไปบี้ตัวเองอย่าไปทำให้ตัวเองรู้สึกว่าโหมันแย่จังเลยอะไรเงี้ยมันจะปีใหม่แล้วนี่อากาศก็ดีด้วยนะคะสดชื่นสดใสก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันทุกคนด้วยอย่าไปเครียดมากนะเรามีเรื่องเครียดในชีวิตเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วกับวาทะแห่งปีล่ะคะ
อะไร happy ได้ก็ happy
วาทะแห่งปีล่ะคะท่านนายกคะ
เพราะถ้าว่าอะไรสามีคนใต้
ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนเหนือคุณแม่เป็นภาคกลาง
อ่า
ส่วนพี่ๆเป็นลูกครึ่งดีไหมลูกครึ่ง
ค่ะ
ดีค่ะก็ดีก็มันก็คือความจริงเนาะสามีเป็นคนใต้ก็สามีเป็นคนใต้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็ อะไรอ่ะ เราเป็นอะไรเราเป็นลูกครึ่งเหมือนกันเพราะเราเป็น
ค่ะ
พ่อเหนือคุณแม่ภาคกลาง ทุกคนเป็นภาคไหนกันบ้างคะ
เหมือนประโยคนี้ประชาชนเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะอะค่ะ
ก็
ว่าอะไรนะคะ
ในโซเชียลค่ะในชาวเน็ตอะค่ะ
ที่สามีเป็นคนใต้อะค่ะชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะตรงนี้นายกมองว่ายังไง
วิจารณ์ว่าอะไรอ่ะ
คือมองว่าเหมือนว่า ไม่
ไม่ได้สามีเป็นคนใต้
ลงพื้นที่ ไม่ลงพื้นที่ภาคใต้เพราะว่าไม่มีฐานเสียงภาคใต้คือชาวเน็ตเขาก็มองแบบนั้นอ่ะเหมือนเขาสะท้อนมาค่ะ
ก็อย่างที่พูดทุกครั้งนะคะเราก็ต้องเป็น นายกของประเทศไทยนะจะอยู่จังหวัดไหนก็คือต้องดูแลหมดนะคะแล้วก็การที่จะลงจังหวัดเนี่ยสมมุติว่า น้ำท่วมหมดเลยทุกจังหวัดเนี่ยนายกไปคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะคะครม.มีหลายคนก็ช่วยกันไปไม่ต้องแค่ครม.หรอกสสก็ได้ฉากแรกเนี่ยสสต้องดูแลพี่น้องในพื้นที่นั้นก่อนอันนี้คือพูด ทุกพื้นที่เนาะแล้วก็จริงๆตัวดิฉันเองถ้าไปเองได้ ก็ไปทันที อย่างตอนต้นเดือนก็เห็นอยู่แล้วจริงๆสื่อมวลชนน่าจะทราบเรื่องตารางอยู่แล้วว่ามันแน่นมากจริงๆโดยเฉพาะตั้งแต่พฤศจิกามาถึงธันวาเนี่ยโอ้โหแน่นมากนะคะแต่พอไปได้ปุ๊บก็ไปเลย ค่ะแล้วก็แต่ว่าเรื่องเยียวยาเนี่ย คนก็จะเน้นว่าไม่ลงพื้นที่ไม่ไปตรงนั้นโอ้โหแต่เราเคาะเรื่องเยียวยาภาคใต้เนี่ยเร็วที่สุด ในทุกจังหวัดในทุกภาคเลยเคาะภาคใต้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าท่านถ้ามีประเด็นกับภาคใต้จริงๆคงไม่เคาะคงไม่ทำนะคะซึ่งไม่มีแล้วจริงๆแล้วอ่ะเป็นหนึ่งคนเลยว่าผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตตั้งแต่เด็กที่เจอเรื่องการเมืองหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าให้นึกว่าแบบ เกลียดใครจริงๆอ่ะนึกไม่ค่อยออกว่าไม่ค่อยเกลียดใคร ไม่ เกลียดแล้วมันเหนื่อยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องเกลียดหรอกถ้าสมมติเราไม่ชอบหรือว่า energy เรากับคนนั้นๆไม่ได้เราก็แค่ถอยๆมา